คุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกออซิริสฟิวเจอร์สวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
อ่ะของคุณจุ้ยมาเลย เอส ห้าสิบ Series Z
ครับ เอา time frame daily ก่อนนะฮะ
อืม
ล่าสุดอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบจุดนะฮะที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะจุด stop loss ของเขาเนี่ยนะฮะความจริงอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดขา long ของเรานะฮะ ประเด็นก็คือภาพ bullish divergence ยังคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะฝืนถือได้นะฮะแล้วก็ถอย stop loss ลงไปอยู่ที่เจ็ดเจ็ดห้านะอาจจะลึกนิดหนึ่งนะครับส่วนใครที่ไม่อยากฝืนถือนะฮะก็สามารถที่จะปิด long ได้แต่ไม่ยังไม่ follow short ลงมานะครับอันนี้คือ time frame daily ส่วนการเทรดในภาพระยะสั้นๆใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะล่าสุดเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับก็เรา bias อยู่ฝั่ง long นะฮะแล้ว stop loss ที่เราคุยกันช่วงเช้าคือเจ็ดร้อยแปดสิบห้าซึ่งก็ไม่หลุดนะฮะยังไม่หลุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสลุ้นแถวเจ็ดเก้าห้าได้นะฮะ ตลาดหุ้นยุโรปมาเปิดบวกนะครับนะในกรณีที่สมมุติว่า ใกล้ๆสิ้นวันไปไม่ถึงเจ็ดเก้าห้านะฮะก็ยังสามารถที่จะ ถือลุ้นต่อข้ามคืนได้นะฮะสำหรับ เอส ห้าสิบ แซด สองสิบ ครับผม
ค่ะค่ะได้ค่ะคุณจุ้ย อ่ะทองคำค่ะ
สำหรับทองคำล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับก็ กลยุทธ์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ คือมีแนวรับที่หนึ่งแปดเก้าศูนย์นะฮะแต่มันลงไปแล้วนะช่วงเช้าๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราจะต้องลุ้นนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับใครที่ลองไปแล้วนะครับผม ทุ่มครึ่งนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข พี พี ไอ ของสหรัฐซึ่งคาดว่าน่าจะออกมาแย่เพราะฉะนั้นราคาทองคำค่ำคืนนี้ใน session นะก็ลุ้นถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญนะครับผมก็ สำหรับคนเทรดเล่นสั้นก็ take profit ตรงนั้นได้แต่ถ้าใครเน้นถือ
ได้
position นะครับ ภาพใหญ่เลยเนี่ยนะฮะที่เป็นจุดเปลี่ยนมากๆเลยนะฮะให้ดูที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญครับผม
ค่ะ ต้องต้องคำเป็น
ครับผม
short เหรอ เป็น long นะ
ลองครับลองลอง
เออเออใช่ใช่พี่หูหูหูเพี้ยนหูเพี้ยน <laughs> โอเคได้ค่ะเป็น
<laughs>
long แล้วมีต่อไปอันไหนของคุณจุ้ย ยู เอส ดี ไหมหรือยังไง ลืมลืม
ยู เอส ดียังไม่ไม่ยังไม่ได้ทำไม่ทำอะไรยังไม่ได้นำอ่าไม่ทำอะไรนิ่งๆเฉยๆเหมือนเดิมครับผม
ไม่ทำอะไรเนาะ แล้ว silver ล่ะเล่นยัง
Silver ยังเดี๋ยวเดี๋ยวรอความชัดเจนนิดนึงนะแต่แต่ลอง search ก่อนได้อ่ะ silver นะตอนนี้ราคา spot ของเขาอยู่ที่ ยี่สิบสี่เหรียญสิบเก้าเซนต์นะครับ
อืม
เอ่อแนวโน้มเขานะครับในช่วงสัปดาห์นะฮะก็ยังไม่เห็น low ใหม่นะเพราะฉะนั้นในกรณีที่เอ่อสมมุติว่าเรามี
อืม
silver ให้เทรดนะฮะเราก็จะ bias อยู่ฝั่ง long ครับผม
ตอนนี้ยี่สิบสี่เหรียญนะ
ประมาณยี่สิบสี่เหรียญครับ
อืมเขย่ากันวันวันหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์เทรดเนี้ย
โอ้ silver เนี่ยเหวี่ยงเยอะกว่าทองคำเหวี่ยงเยอะกว่าเซ็ตห้าสิบเหวี่ยงเยอะกว่าดอลลาร์นะครับเอ่อวันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถเหวี่ยงได้ถึง
ไอคิวเอ็กซ์เอส
สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว
แม่เจ้า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรนะครับ
แม่เจ้า แค่ทองพี่ก็จะเป็นลมเลยอยู่แล้ว
ครับผมอ่า ครับผมแต่ว่า silver เนี่ยไซส์มันจะเล็กกว่าไซส์เล็กกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ สามารถที่จะเป็น product ลองชิมได้เหมือนกันนะฮะเอ่อแต่ว่าก็อาจจะต้องบริหารเงินเยอะๆหน่อยนะคือวาง margin เนี่ยเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าวันหนึ่งนะเขาเหวี่ยงเยอะครับผม
ค่ะได้เดี๋ยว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 จิ้มจิ้มไป ก็ยังไม่ออกยังไม่คลอดใช่ไหมฮะโปรเจกต์นี้ของตลาด
ครับผมก็เอ่อไตรไตรมาสนี้แหละนะฮะไม่ไม่เดือนนี้กับเดือนหน้านี่แหละครับผม
อืม ได้ได้อ่ะเราอุ่นเครื่องกันไปก่อน ได้ค่ะคุณจุ้ย
ครับ
ต่อไป Single Stock Future
สำหรับ Single Stock Future นะขอเริ่มต้นด้วย ซี เค Power ก่อนที่เป็นตัว short ตัวเดียวนะฮะที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะครับ ล่าสุดนะฮะ ซี เค Power อยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบสอง นะครับก็ยังโฮ short เหมือนเดิมนะฮะส่วน Stop Loss ของเขาอยู่ที่ ห้าบาทห้าสตางค์ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
ต่อไปเป็นตัวรองทั้งหมดนะครับต่อไปเป็นตัวรองทั้งหมดอ่า
ปตท
เริ่มต้นด้วย อี ออน อ่า อี ออนก่อนละกันนะครับโอ้ล่าสุดหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทห้าสิบนะฮะวันนี้อยู่ในแดนบวกนะครับ
เอาอีออนก่อน
hold long ครับ stop loss หนึ่งร้อยสิบบาท trailing stop หนึ่งร้อยสามสิบบาทห้าสิบสตางค์ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็นบ้านปูนะฮะล่าสุดหกบาทห้าสิบ stop loss หกบาทยี่สิบห้าครับ
อืดมากเลยนะ เสียงพี่มันเสียง
อะไรนะครับ
อืดมากเลยนะบ้านภูอ่ะ
ครับครับ
ไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลง
อ่าครับผม
อ่าต่อค่ะ
ถัดมาเป็น Home Pro วันนี้ย่อลงมาแรงนิดนึงนะฮะล่าสุดสิบสี่บาท
เป็นรองนะคะ
สิบสี่บาทแปดสิบนะฮะ stop loss สิบสี่บาทสามสิบครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็น พี ที จี ซี นะครับ
เป็นรองค่ะ
ล่าสุด สี่สิบบาทยี่สิบห้า อ่า stop loss ของเรายกมาอยู่ที่ สี่สิบบาทเจ็ดสิบห้านะฮะแต่ว่าฝืนถือ long ได้นะฮะถ้าสมมติว่าวันนี้หลุดแล้วเราก็ถอย stop loss เอ่อลงมาอยู่ที่แถวๆสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าครับ
ค่ะ เป็นรอง
ถัดมาเป็นเอส ซี บี อ่าเป็น long ครับ long ทั้งหมดเลยฮะต่อไปนี้ เอส ซี บี อ่าล่าสุดย่อลงมาอยู่ที่หกสิบสี่บาทยี่สิบห้า stop loss เนี่ยเขายกไปอยู่ที่หกสิบห้านะแต่เราก็สามารถฝืนถือ long ได้นะฮะแล้วก็ถอย stop loss ลงมาอยู่ที่หกสิบสามบาทห้าสิบครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็น เอส ซี ซี นะครับล่าสุดสามร้อยสี่สิบหกบาท อ่า stop loss ยังอยู่ที่สามร้อยสามสิบสี่ครับ
ค่ะ
ส่วนสเต็กนะครับล่าสุดสิบเอ็ดบาทสี่สิบ hold long ครับ stop loss สิบบาทเก้าสิบสตางค์
ค่ะ
ถัดมาเป็น อี เอ นะครับล่าสุด สี่สิบสอง บาทถ้วนนะครับ stop loss ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะฮะอาจจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะแต่ว่า trailing stop เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองบาทยี่สิบห้า นะวันนี้เนี่ยอาจจะโดน trailing stop ได้นะแต่ก็ ถ้าจะเอาชัวร์ๆของรอบนี้นะฮะก็ต้องไปดูกันที่ สามสิบเก้า บาทครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็น จี พี เอส ซี ครับล่าสุด ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ hold long ครับ stop loss เนี่ยยกมาอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาทนะแต่ฝืนได้นะฮะแล้วเราก็ถอย stop loss มาอยู่ที่ ห้าสิบหก บาทถ้วนครับ
ตัวไหนคะ
จี พี เอส ซี ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ม่อนมัวแต่ อ่าได้โทษทีค่ะ
จี พี เอส ซี นะฮะถ้าวันนี้โดน stop loss ที่ ห้าสิบแปด เราจะฝืนได้ฝืนถือ long แล้วก็ถอย stop loss มาอยู่ที่ ห้าสิบหก บาทครับ
ได้ค่ะ
ถัดมาเป็นกัฟครับล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท hold long ครับ stop loss อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทถ้วนและถ้าโดน stop loss ฝืนได้เหมือนกันนะฮะและเราก็จะถอย stop loss ลงไปอยู่ที่ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็น บี ซี พี จี ครับล่าสุด สิบสอง บาท สี่สิบ hold long ครับ stop loss เนี่ยยกไปอยู่ที่ สิบสอง บาท เจ็ดสิบสอง ตังค์นะฮะวันนี้มีโอกาสโดนซึ่งฝืนได้เหมือนกันแล้วก็ถอย stop loss มาอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท หกสิบสี่ ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็น บี กินครับ hold long นะล่าสุด สี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า hold long stop loss อยู่ที่ สี่สิบสอง บาท ห้าสิบ ครับ
ค่ะ
พี ที ที อี พี ล่าสุด แปดสิบ บาท ห้าสิบ เอ่อ hold long ครับ stop loss แปดสิบ บาท ยี่สิบห้า นะแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้โดนเราก็อาจจะถอย stop loss นะฮะมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะตัวนี้ฝืนได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็น เอสโซ ครับล่าสุด หก บาท สามสิบห้า สตางค์ hold long ครับ stop loss หก บาท สามสิบ ครับผม
ค่ะ
ตัวถัดมานะฮะเป็น เอส พี อาร์ ซี นะฮะล่าสุดอยู่ที่ ห้า บาท เก้าสิบ hold long ครับ stop loss ห้า บาท แปดสิบห้า
ค่ะ
ไทยออยครับล่าสุด สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า ตังค์ครับ stop loss สามสิบห้า บาท ยี่สิบห้า
ค่ะ
บี เอช นะครับล่าสุด เก้าสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า เอ่อ hold long นะครับเอ่อความจริงโดน stop loss ที่ที่ อ่าเก้าสิบ อ่าโดน stop loss ที่เก้าสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า ตังค์นะครับแต่ถ้าฝืนนะก็ถอย stop loss มาอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทถ้วน
ค่ะ
Advance นะฮะ Advance ล่าสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ห้าสิบ ตังค์ stop loss เอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทครับผม
ค่ะ
ก็ยังถืออยู่
อืม
ถัดมาเป็น ซี พี เอ็น ซี พี เอ็น อยู่ในแดนบวกนะฮะวันนี้ล่าสุด สี่สิบสี่ บาท ยี่สิบห้า ตังค์ hold long ครับ stop loss สี่สิบสอง บาทถ้วน
ค่ะ
และศุภาลัยนะล่าสุด สิบหกบาทสี่สิบ stop loss สิบห้าบาทเก้าสิบ
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ ล่าสุด สองบาทแปดสิบสอง stop loss ยกมาอยู่ที่ สองบาทแปดสิบสอง แต่ถ้าจะฝืนถือ long ซึ่งซึ่งก็แนะนำฝืนได้นะฮะ stop loss จะถอยมาอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบหก
ค่ะ
และปตทครับล่าสุด สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ hold long ครับ stop loss สามสิบสองบาทถ้วนครับ
ค่ะ
ครับผม หมดแล้วครับ
อ๋อตะกี้มีนักวิเคราะห์บอกเดย์ยังมี bullish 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 diver bullish diver จะถูกยกเลิกตอนไหนครับ
ครับผม โอเคจะถูกยกเลิกก็ต่อเมื่อเอ่อเห็นโลใหม่คำว่าเห็นโลใหม่ในที่นี้ก็คือถอยไปจนหลุดเจ็ดเจ็ดห้าครับ
เจ็ดเจ็ดห้า
ครับผม
จบการ bullish divergence นะฮะนักทุนอ่าเก่งมากเลยนักทุนพี่มาแต่ละคน
ครับผม
<laughs> ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรทำไมต้องเป็นเจ็ดเจ็ดห้าเป็นโลละเป็นกดโล
เพราะว่า อ่าใช่เจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยเป็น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 โลล่าสุดนะฮะซึ่งเอ่อเป็นจุดที่เราดูเปรียบเทียบกับเจ้าตัว อาร์ เอส ไอ นะฮะซึ่งพอ เซ็ต ห้าสิบ Index ทำโลใช่ไหมฮะส่วน อาร์ เอส ไอ นะก็มีลักษณะของการยกเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพที่ก่อให้เกิด bullish divergence เนี่ยมันคือเจ้าตัวแถวเจ็ดเจ็ดห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันหลุดเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่ที่เรามอง bullish divergence เนี่ยมันผิดครับผมมันพัง
โอเคไหมพี่แม็กเข้าใจเปล่า <laughs> นักทุนถามนะเนี่ยนะแต่พี่มาเล่นแต่คุณจุ้ยเฉยๆโอเค ถ้างั้นตัว short put ที่คุณจุ้ยพูดถึงในวันนี้ก็ต้องลุ้นวันนี้ด้วยนะฮะเจ็ดเจ็ดห้านั่นเองถูกไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ทางด้าน option อืมได้ค่ะคุณจุ้ยขอบคุณนะ
ครับยินดีมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็เป็นเรื่องราวของทางด้านเทคนิคนักทุนที่ถามเทคนิคถามให้นะจ๊ะเคลียร์หัวใจหรือเปล่าถ้าไม่เคลียร์หัวใจก็ว่ากันไปสำหรับนักทุนที่ดูรายการย้อนหลังมีสิ่งหนึ่งที่พี่ม่อนอยาก พูดถึงก็คือขอคอมเมนต์นิดหนึ่งนะฮะท่านที่ติดตามรายการพี่ม่อนเม้นต์มาหน่อยแล้วก็มีด้วยนะนักลงทุนแฟนๆพี่ม่อนนะฮะ เอฟ ซี พี่ม่อนนะฮะคบกันมาสิบปีแต่ไม่กดไลค์หน้าเพจให้เลยอโนทาคุณจะไม่กดไลค์เพจให้พี่เลย <laughs> พี่เช็คเช็คโตะแล้วนะช่วยกดไลค์หน้าเพจนะนักลงทุนที่ยังไม่ได้กดไลค์ดูกันมาห้าปีสิบปีลืมกดไลค์ตรงหน้าเพจแต่กดตรงตรงข้อมูลรายการเนี่ยมีกดพี่เห็นอยู่แต่ว่าตรงเพจพี่ช่วยกันกดบ้างเตอะนะฮะมัวแต่ฟังเพลินนะรายการเนี้ยจัดให้นักเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวจะจัดเบาๆแล้วล่ะช่วยกดหน่อยนะกดเพจกันหน่อยนะคะ